สุขสันต์วันเกิดจ้า คุณภรรยาที่รัก แม่ซีของน้องอาร์ย่า น้องเต้าเต้ย แล้วก็น้องเตตันครับ วันนี้ครับจัดหนักจัดเต็ม คุณแม่พามาเลี้ยงหมูกระทะแบบบุฟเฟ่ต์นะ คุณลูกกับคุณพ่อกินฟรีครับงานนี้ เจ้าภาพที่พามาก็คือคุณแม่ อาร์ย่าบอกว่าแม่ชวนแม่ก็ต้องจ่ายตังค์ เวลาเรากินเสร็จทำไงครับ เราก็ต้องเดินออกกำลังกาย กิน กินเข้าไป เอากินเข้าไป กินไปเลย กินไป กินเยอะๆ แล้วเดี๋ยวได้ออกกำลังกาย ออกให้เต็มที่กันไปเลย เอาให้ผอมไปเลย ความสุขของอาร์ย่า ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และก็พลังร่างกายที่แข็งแรง เอาเดินเข้าไป เดินไปเลย เดินกันให้ถึงบ้าน แล้วเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านว่าจะถึงหรือไม่ถึง อาร์ย่าเดินมาสนุกไหมคะ
อาร์ย่ามาสนุก
โอ้ วันหลังอาร์ย่าเดินอีกไหม
อีก
Holy moly, moly, moly.
ชอบไหมคะ
ไม่ วันหน้าก็ไปกินหมูกระทะอีกนะ
เดี๋ยววันหน้าไปกินหมูกระทะ แล้วก็เดินกลับมาอีกเนาะ โอเค เก่งมากๆ เลย แล้วน้องเหนื่อยไหม โอ้ ร่างกายแข็งแรงด้วยเนาะ โอ้ เดินออกกำลังกายทุกวัน ลดเอวลดพุงเนาะ จะได้ผอมหุ่นสวยเหมือนนางฟ้านางแบบเนาะ
แต่ว่าตอนนี้
ทำไมยังไม่พร้อม เอาแบบนี้เราไปเดินกันต่อเนาะ โอเค งั้นเราไปเดินกันต่อเลยครับ
ขอให้แม่ร่างกายแข็งแรง ขอให้แม่รวยๆ และให้แม่ซื้อขนมให้อาร์ย่าทุกวัน
วันอะไรนี่ที่อวยพรนี่
วันเกิดแม่
ถ้าวันเกิดแม่พูดว่าพรือนะ แฮป
ปี้เบิร์ธเดย์
จ้ายังอะ
จ้า
เอาเดินครับ โอ้ ผ่านเซเว่น ผ่านเทคนิคแล้วครับ ตอนนี้ผ่านสวนมังคุดมาแล้วครับ โอ้โห มุ่งหน้าไปครับ เส้นบางนอนครับ โอ้ สุดยอด ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ โรงแรมพีพีระนอง <laughs> ต้องขอขอบพระคุณบริษัทแลคตาซอย ผู้สนับสนุนการเดินทางในวันนี้ และแล้วเราก็มาถึงปากซอยครับ ปากซอยเข้าบ้านเราแล้วครับ โอ้โห เก่งมากเลยครับ สองคนแม่ลูกผลัดกันแซงนะครับ โอ้ เข้าซอยบ้านแล้ว สุดยอดจริงๆ แล้วก็พอมาถึงบ้านก็มานั่งพัก แล้วก็อาบน้ำพักผ่อนความสุขของพวกเราวันนี้ครับ ขอบคุณคุณพ่อนะครับ คุณพ่อน่ารักมากเลย
เนี่ยมากินหมูกระทะ มีกุ้งด้วย และมีลูกชิ้น และมีไอศกรีมน้ำ และก็มีน้ำจิ้ม แล้วก็หมูด้วย แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ พี่ย่าไม่รู้จัก และย่าไปแวะเซเว่นมาด้วย และย่าก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้